อ่ะเอาละครับจากเสื้อแดงเราไปที่สามเสนกันบ้างดีกว่านะครับ
จบ ใช่หลุมยุบ
วันนี้มันมีเหตุน่าตื่นเต้นขึ้นมาอีกแล้วแต่ไม่ใช่อะไร
อีกแล้วเหรอพี่
ใช่ มันเป็นเหตุที่เกิดขึ้นบริเวณหน้าโรงแรมหน้าโรงงานบุญรอดเบเวอรี่โรงเบียร์โรงงานเบียร์
อ๋อ กรมชล
ถนนเส้นเดียวกันเลยนะครับเส้นเดียวกันเลย
ครับแต่ห่างกันพอสมควรเลย
แน วรถไฟฟ้าด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ฮะ
แนวรถไฟฟ้า
ตลอดทั้งแนว
เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ วันนี้ตอน 8:30 น.บริเวณหน้าบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัดถนนสามเสนซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุ ถนนทรุดตัวยาวประมาณ2กิโลเมตรเนี่ยนะครับหมายถึงว่าอยู่ห่างกันประมาณ2กิโลเมตร อยู่ดีๆเนี่ยก็มีน้ำซึมขึ้นมาบนพื้นผิวการจราจร แล้วก็ถนนมีลักษณะพองตัวขึ้นมา
มีฟองไหมพี่
อาจจะมีนะ
เผื่อถังเบียร์ด้วย
มีกลิ่นเล็กน้อย
<laughs>
<laughs> เล่นเอาผู้คนมึนงงกันทั้งถนนนะครับ
คือตอนนี้คนก็หลอนมากนะ
ใช่ใช่ใช่
กับถนนที่มีรถขุดที่มีการขุดอุโมงค์อยู่ข้างล่างอ่ะ
เนี่ยแล้วน้ำขึ้นมาอย่างเงี้ย
มันมีร้านอาหารร้านหนึ่งอยู่ตรงแยกผ่านฟ้า
แยกผ่านฟ้า
ชื่อบ้านผ่านฟ้าเลย
ครับ
ตั้งแต่ทำถนนเนี่ยนะ ลูกค้าหายไป 80% เพราะว่ามันไม่สะดวก
ทำไม อ๋อ
มันสร้างมันขุดมันอะไรต่อมีอะไรแล้วตั้งแต่เกิดหลุมยุบลูกค้าหายไป
อืม
100% เลย
เก่งจะไปนั่งกินข้าวในหลุมเลยฮะ
ใช่เพราะว่าหน้าร้านน่ะคือเขาขุดอุโมงค์รถใต้ดินอยู่
อ๋อมันก็คล้ายๆกับไอ้สนสามเสนใช่ไหม
มันคือเส้นเดียวกันเลยรถไฟฟ้าเส้นเดียวกัน
อ๋อเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นมา
น่ากลัวคนก็หลอนไงฮะ
เนี่ยแล้วอยู่ดีน้ำมันก็โผล่ขึ้นมาแล้วใครจะไปรู้ล่ะครับมันเกิดจากอะไรใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่าล่าสุดเขาบอกเจอแล้วต้นตอน้ำซึมหน้าบุญรอด
อะไร ถังเบียร์รั่ว
เป็นโพรงท่อเก่ากทม.กำลังเร่งซ่อมไม่เกี่ยวกับถนนทรุดนะครับ
อ๋อ โถ
นายวิษณุทรัพย์สมพลรองผู้ว่ากทม.กับเจ้าหน้าที่สำนักการโยธาและประปานครหลวงตรวจสอบเหตุน้ำซึมถนนพองตัวนะครับหน้าการประปานครหลวงที่ซึมออกมาก็คือแถวบุญรอดเนี่ยนะครับก็มาสรุปอย่างนี้ตรวจสอบอยู่ครึ่งชั่วโมงนะครับและบอกว่ามันเกิดจากน้ำเพราะเมื่อน้ำเข้าไปในดินมันจะเกิดรวมตัวกันมันก็เลยพองหลังจากนั้นมันก็ยุบทรุดตัวแต่ทรุดตรงจุดนี้ทรุดเพียงเล็กน้อยเท่านั้น โดยรองศาสตราจารย์วิษณุ ซึ่งก็เป็นทีมผู้ว่ากทมเนี่ยนะครับเป็นรองผู้ว่ากทมยืนยันว่าไม่อันตรายและจะไม่เกิดหลุมยุบตัวของถนนเหมือนหน้าวชิระพยาบาลเพราะมันเป็นคนละสาเหตุกัน ย้ำว่าสาเหตุตรงจุดนี้เกิดจากท่อที่เก่า เลยมีน้ำซึมออกมาบ้างและทำให้ดินยุบ
อืม
แต่จะอยู่ในพื้นที่จำกัดเท่านั้น ส่วนถนนดังกล่าวที่มีการก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินและขุดอุโมงค์กันอยู่ ขุดลึกไม่เยอะนะครับตรงจุดนี้ ไม่เกี่ยวข้องกับสาเหตุที่มีการยุบตรงนี้แต่อย่างใดยืนยันว่าเป็นความบังเอิญ
อืม
ที่เหตุการณ์มันเกิดไล่เลี่ยกันถนนจุดนี้มีน้ำรั่วซึมมาก่อนหน้าถนนที่โรงพยาบาลวชิระจะทรุดตัวแล้วแล้วทำไมพี่ไม่แก้ <laughs> ฮะพี่ทำไมพี่ไม่แก้ ทั้งนี้หากประชาชนท่านไหนพบเห็นถนนมีน้ำรั่วซึมขึ้นมาแจ้งกับกทมได้ทันทีทางทราฟฟี่ฟองดูหรือสายด่วนได้เลยนะครับขณะที่นายกนกการรุ่งเรืองช่าง3การประปานครหลวงก็บอกว่าขณะนี้ประสานเครื่องจักรเข้ามาในพื้นที่เพื่อซ่อมแซมท่อดังกล่าวโดยจะต้องทำการเปิดผิวถนนขึ้นมาเพื่อดูว่ามันรั่วตรงจุดไหนแต่อาจจะเกิดแค่แหวนบริเวณรอยต่อของท่อประปาขยับจากผลกระทบของรถขนาดใหญ่วิ่งสัญจรไปมาคาดว่าจะใช้เวลาไม่เกิน 5 ชั่วโมงในการซ่อมแซมจุดนี้ประชาชนจะสามารถใช้ถนนในการสัญจรได้ทันทีโดยไม่ต้องปิดน้ำหรือไฟหากว่ามีการรั่วตรงที่วงแหวนรอยต่อของท่อแต่ถ้าเป็นสาเหตุอื่นอาจจะต้องมีการปิดน้ำเพียงแค่ช่วงบางเวลาที่ทำการซ่อมแซมเท่านั้นครับ
กับชัดเจนนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ
หลุมยุบ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะคนละอย่างกัน
ท่อรั่ว
โอ้เอาละทีนี้ที่บริเวณหน้าวชิรพยาบาลวันนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธเนศวีรศิริ ซึ่งเป็นที่ปรึกษาสภาวิศวกรรมแห่งประเทศไทยนะครับก็พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นความคืบหน้า อาจารย์ธเนศบอกว่าอย่างนี้ครับภาพรวมของอุโมงค์ตอนนี้เนี่ยอาจจะมีช่องว่างอยู่จึงต้องพยายามปิดช่องว่างด้วยการปล่อยถุงทรายเนี่ยลงไปส่วนตอนนี้น้ำที่ไหลตามท่อ น้ำแห้งแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปคือการพยายามขยับ ช่องชาร์ป ฝาปิดท่อช่องชาร์ปคือฝาปิดท่อ ขึ้นมาปิดส่วนจะมีการเพิ่มเติมในการเติมกระสอบทรายลงไปในหลุมหรือไม่เนี่ยอยู่ที่การพิจารณาของทีมงานซึ่งตอนนี้ยังไม่มีการทรุดตัวเพิ่มเติมเสถียรภาพในหลุมยังคงเดิมอยู่เวลา 2 นาฬิกาน้ำในท่อต่างๆหยุดไหลแล้วนะครับ นักข่าวถามว่าการนำกระสอบทรายลงไปอุดในหลุมจะช่วยยับยั้งการไหลของดินได้หรือไม่ อาจารย์ธเนศบอกว่าเป็นแผนที่ดีกว่าการใช้ชีทไฟเนื่องจากว่าถุงทรายจะมีการปรับตัวตามรูปร่างของสถานที่ได้ ถ้าเกิดใช้ทรายอย่างเดียวโดยไม่ใส่ในกระสอบทรายมันจะไหลไปกับน้ำได้นะครับแต่เมื่อทรายอยู่ในถุงนะจะทำให้มีลักษณะเป็นกำแพงซึ่งที่ผ่านมาแม้แต่เหตุแผ่นดินไหวก็ใช้กระสอบทรายอย่างที่ว่านี้ ส่วนแผนกู้ภัยในหลุมเนี่ยนะครับอาจารย์ธเนศบอกว่าถือเป็นการเริ่มต้นที่ถูกทางและเป็นการตัดสินใจอย่างรวดเร็วของผู้บัญชาการเหตุการณ์ส่วนเสาเข็มหลักของสน.สามเสน จะมีโอกาสทรุดตัวลงหรือไม่อาจารย์ธเนศบอกว่าเมื่อคำนวณตามหลักการแล้ว ก็มีโอกาสนะครับเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่ผ่านมาอย่างเช่นกรณีรถตู้คอนเทนเนอร์ชนกับอาคารโดนเสาเข็มขาดแต่เมื่อเคลื่อนย้ายตู้คอนเทนเนอร์ออกไปอาคารก็ยังตั้งอยู่ได้เพราะว่ามีการถ่ายเทน้ำหนักไปที่เสาเข็มอื่น ซึ่งขณะนี้รูปการของสน.สามเสนอยู่ในลักษณะดังกล่าวแต่ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับเจ้าของอาคารและผู้รับเหมาก่อสร้างว่าจะรื้ออาคารหลังนั้นหรือไม่ ส่วนอาคารอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงกันยังไม่พบว่าจะเข้าเกณฑ์เสี่ยงภัยแต่ประการใดนะครับส่วนกรณีที่มีประชาชนกังวล ในพื้นที่ก่อสร้างรถไฟฟ้าหลายพื้นที่ เมื่อพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในระหว่างการก่อสร้างสถานะก็ย่อมไม่มีความมั่นคงเมื่อการก่อสร้างสิ้นสุดถึงจะยืนยันเสถียรภาพได้หลังจากก่อสร้างก็จะต้องมีการทดสอบความปลอดภัยต่อไป ส่วนคุณสุริยชัยรวิวรรณผู้อำนวยการ สาย สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครนะครับบอกว่า แผนการซ่อมหลุมขนาดใหญ่ด้านหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลเนี่ยเมื่อวานนี้ทางกรุงเทพมหานครได้นำกระสอบทรายกว่า 50,000 ลูกหรือประมาณ50 ลูกบาศก์เมตร500 ลูกบาศก์เมตรนะครับเอามาอุดช่องว่างใต้ดินเพื่อเพิ่มความเสถียรให้มีความมั่นคงและก็ลดการสไลด์ทรุดตัวของดินแต่ปรากฏว่าการอุดช่องว่างเนี่ยทำไม่สำเร็จนะครับต้องหยุดภารกิจชั่วคราวตั้งแต่ช่วงเย็นวานนี้เนื่องจากว่ามีแท่งปูนขนาดใหญ่ที่เคยเป็นจุดที่รถกระบะจอดอยู่นะครับได้ทรุดตัวลงมาทำให้มีแผ่นปูนขนาด30 ตันมาขวางช่องอุโมงค์ส่งผลให้กระสอบทรายที่ทิ้งลงไปนั้นปิดได้ไม่สนิทเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้มีการประชุมกันและวางแผนจะใช้รถเครนขนาด200 ตันมายกแผ่นปูนออกแต่เนื่องจากว่าตัวรถเครนมีน้ำหนักมากจึงต้องมีตัวเสริมค้ำยันด้านใต้เพื่อรองรับน้ำหนักตัวรถด้วยนะครับ ส่วนปัญหาเรื่องน้ำประปา ประมาณตี 3การประปานครหลวงได้มาซ่อมท่อจนน้ำหยุดไหลและไม่มีดินสไลด์ทรุดตัวเพิ่มเติมอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นช่วงเช้า 9:30 น.
ครับ ช่วงเช้า 11:30 นนะครับพงษ์นราเย็นยิ่งอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองพร้อมด้วยอาจารย์ธเนศวีรศิริที่ปรึกษาวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับก็ไปตรวจพื้นที่สน.สามเสนรวมทั้งแฟลตที่พักข้าราชการตำรวจสน.สามเสนจากกรณีดินยุบเป็นหลุมขนาดใหญ่หน้าวชิรพยาบาลและหน้าสน.สามเสนนะครับด้วยการใช้ตลับเมตรวัดระยะรอยแยกเสาค้ำยันอาคารโครงสร้างสน.และทุกส่วนที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยเบื้องต้นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธเนศวีรศิริที่ปรึกษาวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ยอมรับว่าจากการประเมินด้วยสายตาพบว่ามีร่องรอยการแยกตัวจากพื้นจนเห็นได้ชัดอย่างมีนัยยะส่วนจะมีอุปสรรคหรือผลกระทบในระยะยาวหรือไม่นั้นจะต้องให้คณะกรรมการพิจารณาอย่างรอบคอบอีกครั้งหนึ่งส่วนการที่เสาเข็มของสน.สามเสนชำรุดหรือขาดตอนนี้มีเครื่องมือมาตรวจวัดแล้วพบว่าอาคารสน.เอียงเข้าหาฝั่งหลุม 2 มิลลิเมตรเนื่องจากเสาค้ำยันชำรุดจึงทำให้ไม่มีแรงค้ำยันส่วนจะถึงขั้นต้องทุบอาคารทิ้งหรือไม่นั้นขณะนี้ยังไม่สามารถตอบได้แต่ถ้าหากอาคารสน.พังทลายลงก็จะส่งผลกระทบต่อโครงสร้างของแฟลตด้วยดังนั้นจึงขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนอย่าเพิ่งกลับมาพักอาศัยในอาคารดังกล่าวอย่างเด็ดขาดนะครับ ขณะที่ผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ก็เปิดเผยความคืบหน้าในการอุดอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดินที่เกิดดินสไลด์และหลุมยุบนะครับบอกว่าได้ใช้รถเครนน้ำหนัก150 ตันมายก อุปกรณ์ต่างๆที่ถล่มลงไปออกมาและนำอุปกรณ์ไปเสริมค้ำยันใต้ดินเพื่อรองรับน้ำหนักรถเครนแล้วจึงต้องเสียเวลาไประยะหนึ่งนะครับแต่ข้อจำกัดตอนนี้ก็คือแผ่นชาร์ปคอนกรีตน้ำหนักถึง34ตันรถเครนยกไม่ขึ้น เพราะแม้รถเครนจะมีน้ำหนักถึง150ตันแต่เมื่อยืดแขนออกมาแล้วศักยภาพในการยกจะลดน้อยลงอีกทั้งแผ่นชาร์ปคอนกรีตอาจจะไปเกี่ยวยึดกับวัสดุชิ้นอื่นๆรวมถึงมีแรงหนืดของดินจึงยังไม่สามารถยกออกได้ซึ่งหากฝืนอาจทำให้รถเครนพลิกคว่ำเป็นอันตรายต่อเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานได้ ถ้าสามารถยกชิ้นส่วนแผ่นชาร์ปคอนกรีตทั้ง5ชิ้นออกได้ เจ้าหน้าที่จะสามารถเข้าไปสู่จุดที่ต้องใช้กระสอบทรายอุดรอยรั่วได้ซึ่งกรุงเทพมหานครให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเป็นหลักโดยจะสังเกตเห็นว่าเจ้าหน้าที่จะอยู่บนกระเช้าหรือใช้การโรยตัวลงไปเพราะถ้าเกิดดินสไลด์หรือทรุดตัวเราจะได้ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ได้ทันพร้อมย้ำว่ากรุงเทพมหานครไม่ได้ห่วงเรื่องทรัพย์สินอย่างตอนที่ต้องให้เจ้าหน้าที่ลงไปนำรถยนต์ที่หล่นลงไปในอุโมงค์ขึ้นมาเพราะรถยนต์ไปกีดขวางช่องอุโมงค์ซึ่งเป็นจุดที่น้ำไหลเข้าไปได้ทำให้ต้องนำรถขึ้นมาก่อนแล้วก็ใช้กระสอบทรายไปอุดช่องเป็นงานของกทม.จะต้องไปนำสิ่งกีดขวางขึ้นมาทั้งหมดในตอนนี้กทม.มีหน้าที่หลักในการดูแลประชาชนในพื้นที่โดยช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ก็ลงพื้นที่ไปดูทุกครัวเรือนพบว่าบางพื้นที่น้ำประปาไหลอ่อนจึงให้สำนักงานเขตดุสิตนำถังน้ำขนาดใหญ่ไปตั้งเป็นจุดบริการน้ำประปาชั่วคราวแต่มีปัญหาในจุดที่เป็นแฟลตอาคารสูงต้องใช้ปั๊มน้ำสูบขึ้นไปเบื้องต้นทราบจากนางสาวสุวราทวิตศรีผู้ว่าการประปานครหลวงว่าน้ำประปาจะกลับมาไหลปกติได้เต็มพื้นที่ตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมานอกจากนี้ยังได้รับผู้ป่วยติดเตียงซึ่งมีอยู่10คนในพื้นที่ไปดูแลหมดแล้วและไฟฟ้าก็ใช้ได้ปกติแล้วภาพรวมสถานการณ์จึงไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงหรือรุนแรงมากเหลือเพียงแค่เรื่องการจราจรบริเวณถนนสุโขทัยซึ่งยังไม่อยากให้รถบรรทุกหนักเข้ามาวิ่งในพื้นที่ ส่วนกรณีน้ำซึมขึ้นมาท่วมขังบนผิวการจราจรแถวแถวบุญรอดที่ว่าไปนั้นก็ส่งคนไปดูแล้วตามที่เรารายงานไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับวันนี้ทางการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.เนี่ยจะมัวมุดดินอยู่คงไม่ได้นะครับ
ครับ
ก็ออกมาแถลงอย่างเป็นทางการ กาดผจญอุดมธรรมภักดีผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยแถลงข่าวบอกว่ารฟม.ต้องกราบขออภัยทั้งผู้ป่วยและผู้ใช้บริการโรงพยาบาลวชิรพยาบาล และพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมานะครับรวมทั้งที่อยู่บริเวณถนนสามเสนและบริเวณใกล้เคียง เราจะพยายามอย่างเต็มที่ในการดูแลและแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นเพื่อคืนสภาพพื้นที่ให้สามารถกลับมาใช้งานและยืนยันว่าจะดูแลทุกเรื่องอย่างเต็มที่ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อตอนตี 5มีประชาชนพบเห็นว่าพื้นผิวถนนมีการลดต่างระดับ มีการลดระดับลงนะครับรถยังวิ่งได้แต่ผิวการจราจรเนี่ยไม่เรียบ หลังจากนั้นครับตี 5:30เริ่มมีน้ำขังบนผิวถนนจนทำให้ตำรวจจราจรในพื้นที่ต้องปรับลดการจราจรลงเหลือช่องทางเดียวเท่านั้นและในขณะเกิดเหตุการณ์ได้มีการประสานกับการประปานครหลวงซึ่งคาดว่าจะมีน้ำรั่วไหลแต่การแก้ไขยังไม่ได้ทำทันท่วงทีนะครับจนกระทั่งเวลา 7 นาฬิกาเริ่มมีการพังทลายของพื้นผิวถนนลงอย่างต่อเนื่อง พบว่ามีดินและน้ำหายไปเกือบลงไปข้างล่างนะครับเกือบ 20 เมตรด้วยกันดินได้เข้าไปในโครงสร้างของสถานีรถไฟฟ้าและไปยังห้องส่งผู้โดยสารและบางส่วนได้เข้าไปในตัวอุโมงค์ซึ่งขณะนี้ดินและน้ำยังสะสมอยู่ในสถานีนะครับเราไปฟังซุ้มเสียงของคุณกาญจน์ผจญครับ
เราเองรฟม.ไม่ได้นิ่งนอนใจกับทางที่ปรึกษาและก็ผู้งานกับทางผู้รับจ้างในการจะตรวจสอบ แต่ต้องขอเวลานะครับในให้ผู้เชี่ยวชาญในทุกๆด้านที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในมิติต่างๆทั้งทางภาควิชาการ ที่ต้องเข้าไปตรวจสอบในรายละเอียด ขณะนี้ยังทำได้ขนาดอย่างรายละเอียดอย่างนั้นไม่ได้ เนื่องจากยังมีดินแล้วก็โคลนที่ผมเรียนว่ายังอยู่ในตัวสถานีเยอะอยู่นะครับอันนี้ต้องใช้เวลานิดนึง แต่สิ่งที่ เราต้องดำเนินการเบื้องต้นที่ผมเรียนก็คือเราจะพยายาม หยุดการเคลื่อนของดินนะครับแล้วก็หยุดการ พังทลายของดินเพิ่มเติมแล้วคืนสภาพพื้นที่ ให้พี่น้องประชาชนเนี่ย รวมทั้งทางโรงพยาบาลใช้งานได้โดยปกติเร็วที่สุดนะครับ จากเหตุการณ์ที่ผมลำดับเหตุการณ์เมื่อสักครู่แล้วก็สถานการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับพอจะสันนิษฐาน เบื้องต้นนะครับว่า น่าจะเกิดจาก สภาพของดินในบริเวณนี้ร่วมกับน้ำที่อยู่ในดินนะครับ ทำให้สภาพของดินเนี่ยมีการเปลี่ยน พฤติกรรมไปนะครับก็คือเสถียรภาพของดินเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเป็นลักษณะพิเศษนะ ซึ่งดินและน้ำที่ทำให้สภาพเปลี่ยนเป็นลักษณะพิเศษเนี่ยก็มีผลให้ ทรุดตัวลงไป ตัวส่งผลให้ตัวท่อประปาที่อยู่ระดับท่อประธานที่อยู่ระดับที่3ลึกไป3เมตรเนี่ย มีผลให้ มีการชำรุดนะครับ และน้ำประปาที่รวมทั้งท่อน้ำเสียด้วยนะครับน้ำทั้งหลายเนี่ยก็ปนเปเข้าไปกับดินตรงนั้นทำให้พฤติกรรมของดินที่เสียเสถียรภาพไปเนี่ยยิ่งเสียเสถียรภาพมากขึ้นไปอีกนะครับ ก็ ขึ้นมาส่วนหนึ่งก็พยายามจะลงไปข้างล่างตามช่องต่างๆที่เขาจะหาได้นะครับท้ายที่สุดเนี่ย ก็เริ่มเข้าไปที่รอย ช่องว่างที่มีระหว่างตัวสถานีกับตัวอุโมงค์ แรงดันมหาศาลของดินและน้ำที่เปลี่ยนพฤติกรรมเป็นของเหลวเนี่ยครับ ก็ทำให้ รอยรูต่างๆเหล่านี้ขยายวงขึ้นเรื่อยๆท้ายที่สุดก็เกิดการ พังเข้าไปนะครับรูมวลดินและน้ำเหล่านั้นก็เลยทะลักเข้าไปที่เราเห็นนะครับอันนี้คือข้อสันนิษฐานในเบื้องต้นที่เกิดจากลำดับเหตุการณ์และการประเมินในเชิงวิชาการเบื้องต้นนะครับที่ขอนำเรียนในเรื่องของ เหตุการณ์นี้ครับ ก็ขอเรียนว่า ในการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าใต้ดินของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนประเทศไทยเราดำเนินการมาเป็น10 ปีมาแล้วด้วยเทคนิค ที่เป็นมาตรฐานวิชาการนะครับเรามีผู้ออกแบบ ผู้รับจ้างก่อสร้างรวมผู้รับสัมปทานเนี่ย ที่เป็นมืออาชีพมีมาตรฐานในการดำเนินงานมาโดยตลอดเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นเหตุการณ์พิเศษนะครับซึ่ง หลังจากนี้ที่ผมเรียนก็คือว่าทางกระทรวงคมนาคมทางรฟม.แล้วก็ผู้เกี่ยวข้องรวมทั้งผู้เชี่ยวชาญจาก ทั้งสภาวิศวกรหรือวิศวกรรมสถานหรืออาจารย์จาก สถาบันการศึกษาก็จะมาร่วมกันนะครับในการตรวจ เพื่อหา ต้นตอหรือต้นเหตุ ที่แท้จริงนะครับครั้งหนึ่งเพื่อสร้างความมั่นใจว่า เราจะกำหนดมาตรการหรือมี หลักการคำนวณเพิ่มเติมอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิด เหตุการณ์เช่นนี้อีกนะครับในกรณีที่ สถานการณ์เนี่ยเป็นสถานการณ์พิเศษขึ้นมาครับ ขอเรียนเพิ่มเติมว่า ในเรื่องของการจะแก้ไขปัญหา สถานการณ์ตัวนี้นะครับรฟม.เองก็ได้หารือกับทางผู้รับจ้างรวมทั้งผู้ออกแบบนะครับซึ่งเป็น ดีไซเนอร์ชั้นนำของต่างประเทศนะครับ ก็จะสรุปการดำเนินการแก้ไขตัวนี้เป็นสองระยะนะครับและที่หนึ่งเนี่ยจะเร่งในการคืนพื้นที่ก่อนนะครับ เรามีการสำรวจเบื้องต้นไปแล้วนะครับพบว่า ตัวสถานการณ์ตอนนี้เรื่องดินมีเสถียรภาพพอสมควรการสไลด์จะมีเล็กน้อยละนะครับเราก็จะเริ่มมีการ อุดรูรั่วด้วยการใช้กระสอบทรายนะครับจำนวนเกือบ 50,000 ลูกนะครับเป็นเบื้องต้นก่อนเพื่ออุดรูรั่วที่เกิดขึ้นระหว่างตัวอุโมงค์กับตัวสถานีนะครับ หลังจากนั้นก็จะ เริ่มถมกลับด้วย ซีเมนต์นะครับ ซีเมนต์ผสม ก่อนที่จะกลบกลับด้วยดิน หรือทรายนะครับเพื่อจะให้ พื้นผิวเนี่ยกลับเข้ามาสู่ระดับปกติ แล้วก็ทำพื้นผิวถนน อาจจะเป็นพื้นผิวชั่วคราวก่อนนะครับเพื่อเปิดให้การสัญจรบนถนนสามเสนเนี่ยเกิดขึ้นได้เร็วที่สุดนะครับ ส่วนระยะที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องของการ ดำเนินการแก้ไขแล้วก็ซ่อมแซมตัวอุโมงค์กับตัวสถานีให้กลับมาทำงานได้ตามปกติซึ่งอันนี้เป็นขั้นตอนที่รฟม.กับทางผู้รับจ้างแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญจะต้องลง ลงรายละเอียดและวิเคราะห์ ครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ รวมทั้ง ในมิติของการซ่อมแซมตัวอาคารที่อาจจะได้รับผลกระทบอาทิเช่นตัวสถานีตำรวจหรืออาคารข้างเคียงครับก็จะอยู่ในระยะที่2ที่เราจะต้องดำเนินการเพื่อให้เกิดความมั่นคงแข็งแรงพอที่กลับมาอยู่อาศัยได้ตามปกติครับ ก็ขอกลับเรียนในตอนท้ายว่า ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับรฟม.และผู้รับจ้างต้องกราบขออภัยนะครับต่อ ทั้ง ผู้ใช้บริการโรงพยาบาลวชิรพยาบาล และผู้อยู่อาศัยบริเวณนี้รวมทั้งพี่น้องประชาชนที่สัญจรบนถนนสามเสนในบริเวณนี้ทั้งหมดนะครับที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้รฟม.และผู้รับจ้างจะพยายามเร่งรัดดำเนินการนะครับเพื่อแก้ไขตามที่ผมนำเรียนทั้งระยะที่1เนี่ยให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการดูแลผู้ได้รับผลกระทบก็เรียนยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่ารฟม.เองและผู้รับจ้าง จะดูแลนะครับดูแลในเรื่องของผู้ได้รับผลกระทบ ทั้งหมดนะครับ ก็ขอให้มีการแจ้งแล้วก็ประสานในช่องทางต่างๆรฟม.และผู้รับจ้างครับ
อืม
ฟังมาตั้งนาน
สรุป
<laughs> สรุปขอเวลา
คือยังไม่สรุป
นะครับ